มาสรุปคลิปที่ชวนให้สงสัยกันครับเพื่อนๆ ทำไมเขาถึงเลือกกัมพูชาทั้งที่รักไทยขนาดนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสรุปคลิปของเขาที่ชื่อว่า ทำไมฉันถึงเลือกกัมพูชาแทนประเทศไทย ทั้งที่ชอบไทยมากๆ คลิปนี้จะพาเราไปไขข้อสงสัยว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนแผนจากเชียงใหม่ ไปผจญภัยในกัมพูชาแทนทั้งๆที่เขาหลงรักประเทศไทยมากขนาดนี้มันต้องมีอะไรที่น่าสนใจกว่านั้น แน่ๆไปดูกันเลยจ้า เขาเปิดมาด้วยคำพูดที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า เกิดอะไรขึ้น เพราะแผนเดิมของเขาคือการไปเชียงใหม่ แต่แล้วเขากลับเลือกที่จะไปกัมพูชาซะอย่างนั้น เขาบอกว่าถึงจะรักประเทศไทยมากแค่ไหนแต่ครั้งนี้เขาก็อยากจะให้ความสำคัญกับกัมพูชา เพราะกัมพูชาเป็นประเทศที่มักจะถูกมองข้าม และเขาอยากจะแสดงให้เราเห็นว่าทำไมมันถึงสมควรได้รับความสนใจจากเรา เขาบอกว่ากัมพูชาไม่ใช่แค่ประเทศทางผ่านธรรมดาธรรมดาแต่มันเป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ซ่อนเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ธรรมชาติที่สวยงาม และวัฒนธรรม ที่มีชีวิตชีวาถ้าพูดถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนส่วนใหญ่อาจนึกถึงไทย ฟิลิปปินส์ หรือบาหลีแต่เขากลับบอกว่ากัมพูชาต่างหากที่สมควรได้รับความสนใจ แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เขาเจาะลึกไปที่ความโดดเด่นที่ทำให้กัมพูชาแตกต่างจากประเทศอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขากล่าวว่าที่นี่ให้ความรู้สึกที่ดิบที่แท้ที่จริง เพราะกัมพูชายังอยู่ในช่วงของการพัฒนาไม่มีโครงสร้างพื้นฐานที่สมบูรณ์แบบเหมือนไทย แต่นั่นแหละคือเสน่ห์ที่ทำให้มันพิเศษ ต่อมาเขาพูดถึงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจของกัมพูชาเขาเล่าถึงอาณาจักรเขมรโบราณที่ยิ่งใหญ่ และช่วงเวลาอันน่าเศร้าในยุคเขมรแดงที่ทำให้ผู้คนต้องสูญเสียอย่างมากมายเขาบอกว่าการเรียนรู้ประวัติศาสตร์นี้อาจหนักหน่วงแต่ก็เป็นสิ่งที่สะเทือนใจอย่างไม่น่าเชื่อ และทำให้เราเข้าใจถึงความเข้มแข็งของชาวกัมพูชามากขึ้น เขาไม่ได้มองข้ามความงามตามธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในกัมพูชาเขายกตัวอย่างเกาะรงที่มีน้ำทะเลใสหาดทรายขาวละเอียด และเกาะกงที่มีป่าทึบแม่น้ำ และกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงนิเวศเขากล่าวว่า ความงามตามธรรมชาติของกัมพูชาเป็นสิ่งที่สัมผัสได้ถึงความสงบและเงียบ มันเหมือนเป็นการเชื่อมต่อกับธรรมชาติอย่างแท้จริง เขายังบอกอีกว่าการเดินทางในกัมพูชาให้ความรู้สึกเหมือนได้ผจญภัย เขาบอกว่าประเทศไทยอาจจะปลอดภัยและสะดวกสบาย แต่กัมพูชาให้ความรู้สึกเหมือนได้ก้าวออกจากเส้นทางที่ไม่มีใครเคยรู้จัก และมันทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นและอยากที่จะค้นหาอะไรใหม่ๆ และที่สำคัญกว่านั้นคือเขาอยากจะสนับสนุนการท่องเที่ยวในกัมพูชาเพราะเขาเชื่อว่าการท่องเที่ยวมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ และเขาอยากจะช่วยให้ทุกคนได้เห็นว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ได้มีแค่จุดหมายปลายทางชื่อดัง แล้วแผนการเดินทางต่อไปของเขาคืออะไร เขากำลังจะไปพนมเปญและเกาะเขตร้อนต่างๆ แถมยังจะไปสัมภาษณ์ผู้คน เพื่อทำความเข้าใจความคิดเห็นของพวกเขาที่มีต่อกัมพูชาอีกด้วยแล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ต้องติดตามดูกันแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็บอกว่าเขายังคงเป็นแฟนตัวยงของประเทศไทย อยู่เพราะเขารู้สึกว่าทั้งสองประเทศมีความงดงามที่แตกต่างกันออกไป มาสรุปคลิปของเขากันนะคะจริงๆแล้ว เขาไม่ได้คิดว่ากัมพูชาดีกว่าไทย แต่เขาแค่อยากจะบอกว่า การเดินทางคือการเปิดรับประสบการณ์ที่แตกต่าง และกัมพูชาเป็นอีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจและคุ้มค่ากับการไปสัมผัส หวังว่าคลิปนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆออกไปผจญภัยกันนะคะ ช่วงอ่านคอมเมนต์จากเพื่อนๆ คอมเมนต์แรกนะคะ ชื่นชมที่เขาแบ่งปันความคิดเห็น เกี่ยวกับกัมพูชา และแสดงให้โลกเห็นถึงความสวยงามของประเทศนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคลิปนี้ทำให้พวกเขาต้องกดติดตามเพราะชอบมากๆ คอมเมนต์ต่อไป มีคนบอกว่าคนไทย และกัมพูชามีความคล้ายคลึงกันมากทั้งรูปร่างและนิสัย คอมเมนต์ถัดไป มีคนมาต้อนรับเขาเข้าสู่กัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเคยอาศัยอยู่ในกัมพูชาเป็นปีและรักประเทศนี้สุดหัวใจ คอมเมนต์ถัดไป มีคนบอกว่าในไม่ช้าโครงสร้างพื้นฐานของกัมพูชาจะได้รับการพัฒนา คอมเมนต์ต่อมา มีคนไทยมาบอกว่า ท่านมาเราดีใจท่านจากไปเราคิดถึง คอมเมนต์ถัดไป มีคนบอกว่า ประเทศไทยถูกประเมินค่าสูงเกินไป ประเด็นนี้ก็แซบอยู่นะ คอมเมนต์ต่อมา มีคนเล่าว่าเคยอยู่ในเอเชียสี่ปีกว่า และเคยอยู่ที่กัมพูชาหนึ่งปีครึ่ง และบอกว่าที่กัมพูชาเศรษฐกิจกำลังเติบโต คอมเมนต์ถัดไป มีคนบอกว่าค่าครองชีพ ในกัมพูชาแพงกว่าไทย แม้ว่าโครงสร้างพื้นฐานจะแย่กว่า อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าคิด คอมเมนต์ต่อมา มีคนบอกว่าดีใจที่ได้เจอบ้านของตัวเองในกัมพูชา คอมเมนต์ถัดไป มีคนบอกว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราเรียกประเทศนี้ว่า Cambodia อันนี้ก็เป็นการล้อเลียนที่น่าสนใจนะ คอมเมนต์ถัดไป มีคนบอกว่าคุณต้องยอมรับทุกสิ่งที่คุณเจอเมื่อคุณไปเยือนกัมพูชา คอมเมนต์ถัดไป มีคนเตือนว่ากัมพูชาอาจจะล่มสลายในเร็วๆนี้เพราะผู้นำไม่ดีและเป็นฐานของจีนและอเมริกา อันนี้เป็นคอมเมนต์ที่น่าตกใจมาก คอมเมนต์ถัดไป มีคนบอกว่าคลิปนี้ทำให้เขารู้สึกหงุดหงิด เพราะเหมือนผู้ทำคลิปกำลังยกยอกัมพูชาและกดประเทศไทย คอมเมนต์ถัดไป มีคนบอกว่าอย่าไปเชื่อคนที่ไม่ชอบประเทศไทย เพราะเขาอาจจะอิจฉาเรา อันนี้ก็เป็นประเด็นดราม่าที่น่าสนใจ คอมเมนต์ถัดไป มีคนเตือนว่ายังมีคนถูกฆ่าจากกับระเบิดที่กัมพูชาอยู่แม้จะผ่านมาหลายปีแล้ว อันนี้ก็น่ากลัวจริงๆนะ คอมเมนต์ถัดไป มีคนบอกว่านักท่องเที่ยวในไทยเยอะมาก ถ้าหายไปคนหนึ่งก็คงไม่มีผลกระทบ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่น่าคิด คอมเมนต์ถัดไป มีคนบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงที่แย่ที่สุดสำหรับการไปกัมพูชาและไทย เพราะเป็นช่วงฤดูเผาป่า อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และยังมีคอมเมนต์อีกมากมายเลยค่ะแต่ขอสรุปประเด็นที่น่าสนใจเท่านี้ก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆอ่านคอมเมนต์ที่คัดมาแล้ว และสรุปแบบจะเต็มหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะแล้วคุณล่ะคิดยังไงกับการตัดสินใจของเขา มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ